นั่งพักก่อนเริ่มจะขี้เกียจแล้วเออนั่งพัก มันได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูมันได้เท่าไหร่มันได้เท่าไหร่ท่านผู้ชมหืมสามสามล้านสี่ล้านสี่ล้านดูดิกับเงินอีกหนึ่งจุดแปด เอ็ม ดูดิ แบบซื้อเมาส์กับคีย์บอร์ดมาเพิ่มนะโอ้โหแบบ ถึงร้อยล้าน subscribe หรือเปล่า ก่อนอื่นเราก็ต้องทำใจนะโดยการกินข้าวรอ <laughs> ข้าวชามละพันเวรกรรม เอฟ Shop ร้านเติม Robux ราคาเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพเติมเข้าไวมาก มีบริการกด game pass ทุก map มีกล่องสุ่มด้วย เริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้นเองของดีๆ รอท่านอยู่ สนใจติดต่อเพจ Facebook หรือเว็บไซต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด YouTube Live นะครับผม อี พี ที่แล้วเราไปถึงประมาณ หนึ่งแสน Subscribe นะ อี พี นี้ผมจะไปร้อยล้านเว้ยเดี๋ยวโอเคตอนนี้ผมอยู่ เก้าแสนสองนะเราก็มีอัปเดตอัปเดตตู้เย็นอัปเดตเครื่องใช้ในบ้านนะครับผมใหม่นะ โอเคก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยก่อนอื่นเราก็ต้องไปหนึ่งล้านให้ได้ก่อนนะเราจะปลดล็อกเกมอันนี้ให้ได้ก่อนผมปลดล็อกเกมหนึ่งแสนกับห้าแสนมาแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะไปร้อยล้านวันนี้เราต้องไปให้ถึงก่อนอื่นต้องถึงหนึ่งล้านก่อนนะท่านผู้ชมเราไม่ต้องรีบเราไปเรื่อยๆนะเผื่อมันอันนี้ไงเราจะไปซื้อบงซื้อบ้านใหม่นะ ดูการตัดต่อขั้นเทพแบบ ต้องไปได้สิว่าวันนี้ร้อยล้าน ตัดไป แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฝีมือการตัดผมแบบโคตรห่วย <laughs> ดูนะครับผมอัพคลิปไปแล้วนะครับผมที่ตัดไปเมื่อกี้โอ้โหจะถึงล้าน sub หรือเปล่าล้าน ต้องหนึ่งล้านแล้วต้องหนึ่งล้านแล้วอุ้ยเลยแล้วโอเคเราจะได้หนึ่งล้าน sub แล้วนะท่านผู้ชม ยัดแค่ได้โล่หนึ่งล้าน subscribe เรียบร้อย ต่อไปคงโล่สิบล้านสินนะ โอเคเราหิวเราก็หาอะไรกินในตู้เย็นผมซื้อของแพงไปเลยก็คนมันมีตังค์อะครับน้องๆก็อือหือนะนะดูดีดูดีโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดคอมพิวเตอร์กันนะว่าจะซื้อเครื่องไหนได้บ้างตอนนี้หกล้าน sub นะครับผมกับเงินอีกสองล้านเจ็ดนะโอเค มาดีกว่าว่ามันจะซื้ออะไรได้บ้างคอมเครื่องไหนโอ้หกแสนให้คอม สอง เอ็ม ได้เลยนะท่านผู้ชมผมอัพคอมดีกว่านะ โอเค สอง เอ็ม ไปเลยอยู่ไหนวะคอม สอง เอ็ม นี่มาดิเราข้ามขั้นอีกเจ็ดแสนได้อะไรท่านผู้ชม อีกเจ็ดแสนได้จอท่านผู้ชมเอาดิจอสามจอไปเลยดูดิ โอ้จอฮาเซอร์ <laughs> มันจะราเซอร์ฮาเซอร์หรือเปล่า นี่ไงโอ้โหโคตรเท่ดูดิจอแบบสามจอนะ เอาจริงๆมันก็ใช้จอเดียวใช่ไหมในเกม <laughs> ไม่ใช่หมายถึงในในโหมดเนี่ยมันมันก็ใช้อยู่จอเดียวนะ มานะครับผมเครื่องคอมเครื่องละสองล้านของเรากับหน้าจออะไรกี่แสนมาเมื่อกี้หกแสนหรือเปล่า มันจะได้ตังค์เยอะหรือเปล่านะโอเคเรามาตัดต่อแบบ ชำนาญนี่โอ้โหเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่จะตรงสักทีว่ามือเนี่ยมือผมชอบไม่ตรงไม่เป็นไรวะ มันจะได้ทีละเท่าไหร่นะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเราใกล้จะไปสิบล้านแล้วเว้ยโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องมากินข้าวรอนะก่อน กินข้าวรอ subscribe นะครับ กำลังโพสต์คลิปมาดี เอออันนี้ผมก็ได้เตียงนอนมาใหม่นะครับผมกับกิจกรรมอีเตอร์นะครับผมผมไปหามาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ผมเปิดได้โซฟานะใครเปิดได้อะไรก็คอมเมนต์กันได้ หูสามแสน sub เย็ดเคท่านผู้ชม มาดิกับคอมเราเมื่อกี้โคตรคุ้มเลย โอเคเดี๋ยวผมจะไปสิบล้านนะครับผมก็รออีกสักครู่นะจ๊ะ จะขึ้นสิบล้านไม่น่ารอบนี้รอดูได้เลย เราจะเอาโล่สิบล้านนะท่านผู้ชมห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เอามือเดี๋ยวตีน มาเดี๋ยวรออัพคลิปก่อนนะโอเค ระหว่างรอแล้วก็ไปนอนพักผ่อน นี่นอนชิลๆมาดิสิบล้านหรือเปล่ารอบนี้ท่านผู้ชมดูนะครับผมดูสองแสนแล้วสองแสนเจ็ดสองแสนแปดสามแสน สี่แสนห้าแสนดิ โหอีกนิดอีกนิดเดียวใจลายว่ะ มารอบนี้ต้องมาแล้วสิบล้าน sub สิบล้าน sub มาดิ ดูแล้วก็ผมถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่า โอ้โหเมื่อกี้มันไปได้ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไงผมเลยไม่ได้ถึงสิบล้านนะโอเค อันนี้น่าจะถึงเลยเลยในสี่แสนแล้วโอเคมา มาดูท่านผู้ชมผมได้โลสิบล้านแล้วเว้ยเฮ้ยยินดีด้วยเขาบอก congratulation สิบล้านโอ้โหเดี๋ยวมีตัง สองจุดสอง เอ็ม แล้วมันไปซื้ออะไรได้วะเนี่ย อัปเกรดอุปกรณ์ดีกว่าว่ามันจะต้องอัปเกรดอะไรเว้ย สองจุดสอง เอ็ม นะไม่ได้ซื้อใหม่นานแล้วเว้ยไม่โหไม่ตัวละสี่พันล้าน <laughs> ไม่ ไม่เวฟอะไรเวฟไมโครโฟน ไม่ตัวละ เอ็ม สี่กันแล้วกันโอเค หนึ่งจุดสี่ เอ็ม นะมาดูว่าไมค์ตัวใหม่มันจะช่วยเราเพิ่ม sub ได้มากเท่าไหร่กันโอเคมาไมค์ตัวใหม่ของเรานะไอ้ไมค์ขาวๆเนี่ย ไมค์มันเท่ดีนะเว้ยไมค์ตัวเนี้ย แต่ผมชอบจอมันมากเลยมันต่อกันแบบเนี้ย <laughs> โอเคนะครับผมตอนนี้เราจะเก็บตังค์ซื้ออพาร์ตเมนต์ใหม่นะโอ้โหดูดิ ไอ้ไมค์ตัวเมื่อกี้นะครับผมมันช่วยให้เราได้กี่แสน sub โหห้าแสนเคหกแสน โหไมค์โคตรโหดมารอบละหกแสน sub นะครับผมกับเงินอีกสองแสนกว่าเออท่านผู้ชมผมมีเคล็ดลับในการเพิ่ม sub เร็วๆนะครับผมให้ท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับผมตรงคอมนะเนี่ยเกมมันจะมีคำว่า trending นะครับผมอันนี้มันจะได้ sub เยอะมากกว่าปกตินะครับผมมันแปลว่าเป็นที่นิยมอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าหนึ่งในมาแรงอะไรประมาณนั้นเป็นเกมในมาแรงอะไรประมาณนั้นก็จะช่วยให้เราได้ sub เยอะขึ้นไม่เชื่อรอดูได้เลยนะครับผู้ชม ว่าผมจะได้ sub เยอะแค่ไหนเชียวรอดูได้เลยโอเคมา Amazing โอเคดูนะท่านผู้ชมผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าแสนหรือล้านนะ มันเป็นเกมมาแรงไงถึงมันจะเป็นเกมที่แบบเออก็แบบเกมแหละ <laughs> ไม่รู้แบบไหน เดี๋ยวเราดูได้เลยว่าจะได้ sub เยอะเปล่าโอเคเหมือนที่ผมพูดไว้นะเป็นไงดูดิแบบเพิ่มแบบแบบหกแสนเจ็ดแสนดูดิยอดวิวสิบล้านนะโอ้โหแบบล้านสองล้านสามดูดิเห็นไหมถ้าเป็นเกม ติดเทรนอะไรประมาณนั้นมันจะได้แบบ sub เยอะนะตอนนี้ก็สิบหกล้านนะโอ้ขออนุญาตเก็บ sub ต่อก่อน อืม ขี้เกียจแล้วเว้ยนักยูทูบเบอร์โวยวายแล้วโอ้ขี้เกียจทำแล้วเว้ยมาท่านผู้ชมเดี๋ยวรอบนี้ผมจะไปซื้ออพาร์ตเมนต์หลังใหม่นะครับผมเดี๋ยวดูตังค์ผมจะถึง ห้า เอ็ม หรือเปล่าตอนนี้สามสิบล้าน subscribe หยุดแค่ มาเลย เออก็หิวนะเดี๋ยวหาอะไรกินแป๊บหนึ่ง หลอดยังเต็มอยู่แต่หิวเว้ยเออมีอะไรปะโอเคกินไปแล้ว โอเค ตังเราจะถึงห้าล้านเปล่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอพาร์ตเมนต์ใหม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม จัดไปแล้วก็มาตรง home นี่นะครับแล้วก็มาซื้อบ้าน สวัสดีพี่แว่นขายบ้านเปล่าผมมีเงินห้าล้านนะครับผม พี่แว่นบอกว่าหลังนี้ได้เลยไอ้น้องโอ้โห ห้า เอ็ม นะครับผมกดไปเลยดิ yes ไปเลยตังหายไปกับสายลม โอเคเราก็มาดู อพาร์ตเมนต์ใหม่ของเรานะ นี่ไงอพาร์ตเมนต์หลังใหม่ของเราเราย้ายจากหลังนี้แล้ว มาดิเป็นไงบ้านใหม่ของเราแล้วแล้วพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรไม่ได้มาด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวเรามาจัดห้องแป๊บหนึ่ง แล้วพวกอะไรล่ะเอาอย่าบอกนะต้องซื้อใหม่หมดเหรอ อ๋อโอเคช่างมันไม่เป็นไรวู้ตู้เกมของเราเอาตั้งไว้นี่ดีกว่าท่านผู้ชมสรุปได้ซื้อใหม่หมดเลยเหรอโต๊ะเหรอมีโต๊ะด้วยเว้ยรอบนี้ของกินของเราเอาไว้นี่ดีกว่าขยับไปนู่นเออมันจะได้เป็นลุกไปกินง่ายๆไงไอ้โต๊ะคอมนี่ย้ายได้ปะแบบแบบใกล้ตู้เย็นไง <laughs> เออโอเคตู้เย็นเรามีแล้วใช่ไหมต่อไปที่นอนที่นอนของเราที่นอนเอาไม่นี่ดีกว่า โอเค มาแล้วก็ต้นไม้ประดับ ไม่ตรงไหนดีวะนี่ข้างตู้เย็นไปเลยโอเคเอาต้นไม้อีกดีกว่าเว้ยนี่ก่อนเข้าห้องเราก็ต้อง ตั้งไว้แบบเท่ๆสักต้นนี้ที่ไม่เหมือนกันนี่โอเคโซฟาท่านผู้ชมโซฟาเฮ้ยโซฟาอันนี้ดีกว่าวะโซฟาของเรานี่โซฟากระต่ายที่เราได้มาโซฟาตั้งไหนดีวะผมจัดห้องโคตรเปลืองเลย นี่ไงโซฟาตรงเนี้ย แล้วผมตั้งโต๊ะอะไรเนี่ยโอ้โหเอาใหม่เออโต๊ะตั้งมั่วๆไว้ก่อนเออห้องแบบแล้วโล่ YouTube เราล่ะต้องโชว์ดิวะโล่ YouTube ของเรานี่นี่ไงโล่ YouTube ทั้งสามโล่เลยดูดิ เนี่ยโชว์ความสำเร็จของเรามาโอเคก็ได้ตั้งโล่ YouTube เสร็จเรียบร้อยนี่โคตรเท่เลย โอเคแล้วก็จะมาเก็บ Subscribe กันต่อกับอพาร์ตเมนต์ใหม่ของเรานะท่านผู้ชมนะ โอ้โหตอนนี้ หกสิบเจ็ดสิบ ล้าน Subscribe แล้วเดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดคอมพิวเตอร์ดีกว่าเว้ยผมผมเล็งเครื่องนั้นไว้เว้ยสเปคมันน่าจะแรงน่าดูนะครับผมเครื่องละ สิบสี่ เอ็ม หรือเปล่า นี่ไงเครื่องนี้ โอเคกดซื้อไปเลย นี่มาคอมสีขาวจั่วเลยทีเดียว มันจะได้รอบละเท่าไหร่กันจัดไปเป็นรอชมได้เลย มานี่ไงอุปกรณ์ของเราเออก่อนหน้านั้นผมก็ได้ซื้อกล้องเว็บแคมไปนะโอเค เอออันนี้ผมอธิบายให้ฟังนะผมไม่ได้เติมอะไรเลยนะแบบ ผมไม่ได้ซื้อคูณไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะแบบเล่นแบบสดๆเลยแบบ สายฟรี <laughs> ประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวดูเดี๋ยวรอดู subscribe แล้วจะขึ้นเท่าไหร่เราเล่นเกมให้อารมณ์ดีกันตอนนี้ <laughs> เอาอารมณ์ดีแล้วเราก็ไปนอนทีนี้เล่นเกมแล้วก็ไปนอน รอ subscribe นะครับผมมันจะได้รอบละเท่าไหร่กันโอ้โหยอดวิวแบบพุ่งรัวๆนะคอมเครื่องใหม่เราอัปเกรดแบบแรงดูดิ คนดูอย่างเยอะ subscribe ขึ้นรอบแล้วเท่าไหร่เนี่ยล้านสองล้านถึงสองล้านป่ะโอ้สองล้านหนึ่งนะผู้ชมแบบเยอะดูดิ โอ้โหเจ็ดสิบสามล้านแล้วแป๊บเดียวนะโอเคนั่งพักก่อนเริ่มจะขี้เกียจแล้วเออนั่งพักเออนั่งพักเอาแรงก่อนโว้ย เออท่านผู้ชมผมไม่เคยซื้อคีย์บอร์ดสักตัวเลยกับเมาส์อะ <laughs> เออมาดูคีย์บอร์ดดิกูเว้ยนี่ไงคีย์บอร์ด เออปะผมไม่เคยซื้อคีย์บอร์ดกับเมาส์เลยผมลืมไปได้ไงวะ ผมลืมไปได้ไงนะอย่างงอนนะเมาส์น้องเมาส์กับน้องคีย์บอร์ดโอเค เซตคอมสีขาวของเราเฮ้ยโทรศัพท์เครื่องใหม่อันนี้ผมไปเอามาตอนไหนเนี่ย ผมไปเอาโทรศัพท์เครื่องนี้มาตอนไหนวะหรือมันได้อัตโนมัติวะ <laughs> ช่างมันเถอะ มาเดี๋ยวเรามาดูเมาส์กับคีย์บอร์ดของเรามันได้รอบละเท่าไหร่เซตคอมสีขาวของเรานะเฮ้ยเกมแรกมันติดในมาแรงนี่หว่าท่านผู้ชม ตัดต่อตัดต่อโอ้โหเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีผมยังได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ยแบบมือผมแบบมือสั่นๆยังไงไม่รู้เวลาเล่น <laughs> โอเคอัพโหลดไปเออที่แรกผมย้ายมาผมก็ลืมติดตั้งเราเตอร์ Wi-Fi นะมันอัพโหลดแบบช้าเลยก็ว่าอยู่แปลกๆนะ มันได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูมันได้เท่าไหร่มันได้เท่าไหร่ท่านผู้ชมหืมสามสามล้านสี่ล้านสี่ล้านดูดิกับเงินอีกหนึ่งจุดแปด เอ็ม ดูดิ แบบซื้อเมาส์กับคีย์บอร์ดมาเพิ่มนะโอ้โห โอ้ยผมไปอยู่ไหนมาผมไม่ได้ไปซื้อนี่อะเฮ้ยเฮ้ยเกมแรกมันติดในมาแรงว่ะมาเราต้องจัดซะแล้ว เดี๋ยวรอดูว่าอันนี้มันจะได้รอบละเท่าไหร่ท่านผู้ชมผมจะถึงหนึ่งร้อยล้านแล้วนะครับผมนะอยากดูโล่ร้อยล้าน sub ว่ะ มันจะเป็นหน้าตายังไงเอ่ยเอาแบบทีเดียวได้ป่ะอันเนี้ยคิดว่าได้ป่ะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ <laughs> โอเคมาเรามาดูเกมในมาแรงของเราว่ามันจะถึงร้อยล้าน subscribe หรือเปล่า ก่อนอื่นเราก็ต้องทำใจนะโดยการกินข้าวรอ <laughs> ข้าวชามละพันเวรกรรมแล้วก็นอนรอโอ้โห สี่จุดแปด เอ็ม ห้าจุดแปด เอ็ม เกมในมาแรงอันนี้มันแบบโอ้โหโหโหเก้าเก้าสิบสิบ สิบเอ็ดสิบเอ็ดหืมสิบท่านผู้ชมผมร้อยล้าน subscribe เลยท่านผู้ชมดูดิ ได้มาเกือบสิบสองล้าน subscribe ท่านผู้ชมโอ้โหดูดูโล่ร้อยร้อยล้านแป๊บหนึ่งดิให้เป็นบุญตาดิดูโล่ร้อยล้านดิ ก่อนอื่นเราคลิกมากระเป๋าเออเดี๋ยวผมบอกนะ คลิกมาตรงกระเป๋าเนี่ยนะแล้วก็คลิกมาตรง award เนี่ยนะแล้วก็ ตรงเนี้ยแล้วก็ นี่โล่เราจะอยู่เนี่ยโล่ร้อยล้าน sub ท่านผู้ชม ดูดิสีแดงๆนะ ของจริงมันเป็นแบบนี้เลยปะ สุดยอดนะอันนี้ก็เป็นแสนล้านสิบล้านร้อยล้าน เออก็จะประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมถึงร้อยล้านแล้ว โอเคเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาซื้ออพาร์ตเมนต์อีกที่หนึ่งนะครับผมที่หลังละประมาณเท่าไหร่วะ นี่นะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาซื้ออพาร์ตเมนต์หลังนี้นะครับผมนะ แล้วก็จะพาไป หนึ่งพัน ล้าน subscriber นะครับผม เรือนี่เอาไว้เป็นอนาคตแล้วกันนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับอพาร์ตเมนต์ใหม่ของเรากับร้อยล้าน subscribe นะครับผมแนะนำว่าให้แบบ ถ้าเงินมันถึงอะไรก็รีบไปซื้ออันนั้นมาแล้วก็มารีบมาอัดมาตัดคลิปลงเลยนะเพราะว่ามันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะได้เพิ่มเร็วๆนะครับผมสำหรับสายฟรีนะใครเติมเอาก็จัดไปเลยนะครับผมคูณสองนะ โคตรโหดแต่ละอย่างคูณสองทุกอย่างเลยโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหนึ่งร้อยล้าน subscribe สำหรับยูทูบเบอร์ของเราจากคนรากหญ้า โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปแล้ว <laughs> ร้อยล้าน sub กับโล่แดง โล่แดงแผงฤทธิ์ <laughs>
ฮิว